อือหือบอกเลยวันนี้นะคะวันที่สิบห้าปลื้มปิติกับบอสบิ๊กเนาะแม่มัดโอ้ยให้ไปเลือกรถเอาเลยจะเอาคันไหนสีไหนว่าพี่น้องเบิ่งเอาได้หัวใจ ของแม่ฮักนะคะของอ่าผู้ที่ support ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาตรงๆเด้อการที่ยายจ๋ามานั่งเฝ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาสองปีในช่วงจังหวะที่แยกออกจากเมียและลูกมาอยู่ณขณะนี้เนี่ยเราเห็นพลังรักของ เอฟ ซี นะที่รักผู้ใหญ่บ้านและลูกๆโตเกียวอย่างจริงใจบรรดาแม่ฮักทั้งหลายที่ดูแลนะพลังเงินก็สูงพลังรักนะคะที่ทุ่มและ support เนาะอย่างแม่มัดนี่ก็พิเศษอยู่แล้วนะเป็นแม่มัดที่ดูแลเข้ามามากกว่าสิบปีอืมอยู่กับเขาและวันนี้เห็นไหมยอดขายไม่มีแต่ของขวัญต้องได้นะคะในความรู้สึกเขาให้กับลูกชายของเขาเนาะปลื้มปิติได้พี่น้องค่ะ แล้ววันนี้ก็มีโพสต์ว่าจะพาลูกสาวเนาะคิดถึงบรรยากาศไปเที่ยวมาลดีฟแล้วก็จะพาลูกสาวไปเที่ยวฟินแลนด์โอ้ยก็นับจากปีใหม่มายายจ๋าก็ขอขอบคุณแหละเนาะพูดถึงความดีณขณะนี้ว่าเธอเรื่องอื่นดราม่าไม่เกี่ยวนะคะที่เห็นลูกสาวลูกชายได้อยู่กับพ่อเป็นภาพที่ทำให้แม่แม่ย่าย่าฝ่ายเราได้ยิ้มปลื้มปิติไปนำเขาพี่น้องคะอืมก็ขอให้เป็นแบบนี้ไปเนาะมีคนถามเข้ามาอีกต่อว่า อุ๊ยอีกสิบห้าวันนับถอยหลังยายจ๋าคิดยังไงโอ้อันนี้ก็ตามไปตามกฎตามเกณฑ์นะตามกฎหมายตามหลักฐานนะเออเพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ตอบออกมาแล้วว่าอันนั้นคืองานใหญ่งานสำคัญอ่าเราฟ้องกันแล้วก็สู้กันไปแต่ส่วนเรื่องลูกนี้เราหันหน้าคุยกันนะเพราะลูกก็โตขึ้นทุกวันเนาะมาร่วมด้วยช่วยกันเลี้ยงดีกว่าอันเนี้ยถ้าคุยกันลงตัวก็ถือว่าเปิดใจให้คนทั้งโลกเนาะทางออนไลน์นะคะยอมรับนะว่าแม่ถอยทิฐิตรงนี้อ่ามาตั้งช่วยกันเลี้ยงลูกให้ลูกไม่ได้ขาดความรักจากพ่อนะและได้ความรักเพิ่มอ่าเป็นหลักอยู่แล้วจากแม่แล้วก็ได้เพิ่มจากพ่อใหม่เนาะยายจ๋าก็หวังแค่นี้แหละพี่น้องค่ะอืมขอบคุณเสมอเพราะยังไงหลานน้อยเฮาก็อยู่กับเพิ่นนะคะเออขอบคุณผู้เลี้ยงขอบคุณคุณแม่นะคะเออแล้วก็ ขอให้เห็นภาพพ่อลูกได้อยู่ด้วยกันได้ไปเที่ยวด้วยกันได้เจอกันบ่อยๆแบบนี้ตลอดไป เนาะก็หวังแค่นี้ละจ้าอาจจะหวังสูงไปหน่อยแต่มันก็ต้องเป็นไปได้นะเพราะจริงแล้วตัวบทกฎหมายภาคบังคับพ่อมีสิทธิ์เนาะ พอเขาเซ็นรับรองบุตรเรียบร้อยครึ่งต่อครึ่ง อันนี้คือจริงแต่เราก็ต้องมามองภาพเวลาของการทำงานของเขาด้วยทั้งสองฝ่ายพี่น้องอ่ะติดตามกันไปช่วงนี้ก็ถือว่าเออมีความสุขที่ได้เห็นพ่อลูกอยู่ร่วมกันแล้วก็ปลื้มปิติกับการบริหารงานของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วยิ่งภาคภูมิใจนำกับแม่ฮักที่มีหัวใจรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่างแม่มัดแล้วก็แม่ฮักหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยเนาะแล้วก็พลังรักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเข้ากลุ่มออนไลน์อย่างพวกเราด้วยนะคะในต่างแดน